แล้วก็มาแย่งเราผัดนะคะ ทุกคนดูเราก็ให้ผัดนะเราดูสิ่งที่ได้คือไม่จ้า เราพริกแกงถุงเดียวว่าไม่พอปกตินานผัดพริกแกงถุงเดียวก็คือ พอนะทุกคนพอจนได้กินสำหรับถั่วแค่นี้ไม่ต้องใช้พริกแกงสองถุงไม่ต้องตำเครื่องด้วยทุกคน เราดูสิ่งที่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ซิ่งมอไซค์ไป ซื้อพริกแกงอีกหนึ่งถุง มาแล้ว
ไม่น่าบอกไม่เคยเชื่อ
เขาผัดจนเขาได้กินตั้งกี่รอบเจ้าของอย่ามาพูด
แค่นี้ก็พอแล้ว เวลาบอกนี่ไม่เคยเชื่อ
อย่าบ่น ถ้ากินอย่างนี้เลย มีแม่มีทำแม่ดู อิ่มแล้วเหรอ อืม แข็งปะ พอ
เสียดายบ่น้ำมัน
อุ้ยดูอ่ะมัน
มันก็รู้จักละลาย ไม่จะผัก ไม่จะเป็นไม่
กะว่าผัดมันใส่น้ำเลยนี่อันนี้ตำมาทำไมนี่
ไม่ใส่เลยนะ
ใส่ไปวะ
ใส่ทำไม
มันไม่กินเผ็ด มันบอกว่า ผัดพริกแกงให้กินหน่อยวะซ่านผัดเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปให้สาวนุ่นนะคะทุกคน ปกติอะผัดพริกแกงมันชอบกินแต่น้ำกับเนื้อนะคะแล้วมันก็จะชอบกินรสหวานมากจะบอก <laughs> แล้วดูพี่เขาผัดให้เด้อ
มาใส่ชุดรถเยอะๆ
ใส่ลายแทบลายบ่
เอา
ไอติมจนทัดช่วยรอบหนึ่งแล้วอะ รถไฟน้อยนะ
ตัว ที่เจ้าของมันเหยียบไปแรงกว่านี้อีก
อืมเขาผัดเขาก็รส
ขอถามหน่อย
อืมอื
เอ๊ะ
ม อืม หามตาลยัง
รอให้น้ำมันมันร้อนก่อนพอใส่น้ำมันร้อนอ้าวน้ำมันร้อน
ใส่น้ำตาลยัง
ไปไหมน้ำตาล
นู่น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  เอาน้ำด้วยวะ
เอาน้ำมาเหรอ
อืม อืม
พอไหม
น้ำ
ใส่ใส่น้ำมัน มันชอบกดน้ำ
อืม ปกติมันกินอะไรมันก็ชอบกินแต่น้ำ เดี๋ยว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 เอาพอเดี๋ยวให้น้องนิดนึงเอา เอามาไป
ต้องใส่น้ำตาลให้มันด้วย
ใส่เนาะผัดยังไงไม่ใส่น้ำตาลอยู่ เอาหกหกหกปล่อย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  มาดูมัน แล้วเขาก็จะบอกว่า ทำไมพี่นันผัดแปลกๆวะ ใส่น้ำปลาจ้า พอ ดูผัดทีหนึ่งนี่ครัวก็แบบ เลอะเทอะอะไรอะไรมากเลย
เช็ดตลอด
เหรอ วันนั้นฉันตื่นมาเธอผัดต่อฉันตื่นมาฉันต้องมานั่งเช็ดทั้งพริกทั้งอะไรเนี่ยนะ เอาลงเอาลง
คุณใส่รสดี
เอาลงก่อนนะแม่จะเก็บของ
ใส่รสดีได้ไหม
ซิมก่อน ปะใส่เต้ใส่น้ำปลาเราเดี๋ยวก็เค็ม
ใส่นิดเดียวเอง
พอ
ยังไม่ได้เทเลย
<laughs> พอ นู่นนู่นนู่นก่อนกระดาษ ฟุเลด้วยนะ อูแบบดูสีก็รู้ว่าเผ็ดอ่ะ อืม โกยพี่เก่งก็ไม่โกยให้หมดเสียดาย <laughs> เออเลยซื้อเขามาแพง
ใส่หมดทั้งถุงเลย
<laughs>
ถ้าเอาคุ้มขนาดนั้น
เอาพูดจริงตัวเนาะ โน่นโน่นถุงได้นั้นด้วยเออ สละ อูดูก้อนเมฆ ดำปิดปีเลยอะ
เด้งใครเยี่ยว
ดูแดดพุดๆๆเลย
ช้อนไว้ไหนวะ
นี่ อยู่อยู่ในครกนี่ ชิมเบิ้ง เป็นไง
มันไม่หวาน
<laughs> กอลิง ผัดถั่วใส่ข้าวคั่วนะ โอ้ กินช็อกโกแลตติดฟัน
มาแล้ว
นูมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ส่งรูปภาพอะไรมาวะ อ๋อ ครีมเรานะคะทุกคน
ออกมากินข้าวเว้ย
ฝีมือใครเนี่ยฝีมือใครชิมดู
นะ
ชิมดู
น้ำตาล
เออทั้งรสดีทั้งน้ำปลาแล้วกิสนะฟอง
เคี้ยวมาก
เข้ม
บอกแล้วบอกแล้ว
แม่ถามว่าอะไร จะไปไหน ไปกินข้
รู้ไม่รู้งาน ไม่รู้มันมานี่มันต้องกินหาข้าวกินแน่ๆเลย
เดี๋ยวก็โดน เอฟ ซี ด่าอีกหรอก
ข้าวบ้านตัวเองไม่มีกินหรือไงเดินกินแต่ข้าวบ้านชาวบ้านเขา
นี่ก็บ้านตัวเอง ไม่ใช่บ้านเจ้าบ้าน อย่าดราม่าตามหมานะครับ
อย่ามาม่านะคะ มาม่าได้ ช่องสาวหนุ่มน้ำซิ่งอย่ามาม่าช่องนี้ อ่ะถอยถอยถอยเดี๋ยวพ่อจะเก็บพ่อจะเก็บไอติมมานั่งตรงนี้ดีกว่า โอ้ ว่ะ
ผัดชีไม่ชื่อว่า